Redmi Note 9 Pro ครับมือถือที่เขาว่ากันว่าสเปคและราคาดีที่สุดในท้องตลาดประมาณงบ 9,000 บาทนะครับหรือว่าคุณคิดว่ามีตัวไหนที่จะมากล้าต่อกรกับ Redmi Note 9 Pro อีกไหม บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้มือถือของ Xiaomi หรือว่ามือถือที่ตระกูลที่เป็น Redmi ครับวันนี้bumpuptv ครับซื้อมือถือตัวนี้มารีวิวให้คุณได้ดูกันกับ Redmi Note 9 Pro ครับ สวัสดีชาว bumpuptv ครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับผมบัมนะครับรับหน้าที่รีวิวมือถือฮะมือถือที่จะเอามารีวิววันนี้นะฮะนี่ก็คือ Xiaomi Redmi Note 9 Pro นั่นเองครับมือถือที่เรียกว่ามีสเปคและราคาเนี่ยดีที่สุดจริงหรือเปล่า <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าครบครันมากๆ ให้ทั้ง Snapdragon 720G RAM 6 ROM 128 แบตเตอรี่ 5,020 มิลลิแอมหน้าจอ 6.67 ใหญ่เบิ้มนะฮะจอเป็น IPS LCD ความละเอียดเป็น Full HD Plus ราคา 9,900 บาท นี่คือตัวท็อปสุดของตัว Redmi Note 9 Pro และมันจะมีตัวที่เป็นรองจากนี้ แต่ว่า 9,900 บาทเนี่ยนะฮะ มันเป็นราคาที่ตั้งเอาไว้ฮะแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะซื้อได้ในราคา ถ้าอย่างที่มันครองที่ผมไปซื้อมานี่นะครับ 8,900 ราคา 8,000 ไปปลายก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ เพราะนี้เนี่ย Snapdragon ก็ได้นะฮะ ราคาก็ดีนะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะ แต่ว่าคราวนี้มันจะมีคำถามสำหรับคนที่ไม่เคยใช้แบรนด์ของ Xiaomi มาก่อน หรือว่าไม่ได้ใช้ Redmi มาก่อนนะครับ คือ Xiaomi Redmi เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตตลาดของเขานะเขาจะซอยรุ่นแบบว่าโอ้โหถี่ยิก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 อย่างนี้เลยนะฮะ คือก่อนหน้านี้นะฮะหลายคนคงจะโดนไปแล้ว เพื่อนผมเนี่ยโดนไปแล้วก็คือตัว Xiaomi Redmi Note 9S นะคือ 9S มาเขาก็จัดไปเรียบร้อย แต่สักพักหนึ่งมี 9 Pro ตามมาอีก โอ้ my god นะฮะ แล้ว 9 Pro กับ 9S มันต่างกันเยอะไหมอะบัมอ๋อ มันก็จะมีเรื่องของกล้องนะ 9 Pro มันก็จะได้ 64 ล้านพิกเซลขึ้นมาสำหรับกล้องหลังแล้วก็พวกชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ โหเสียดายจังเลยอะทำไมเราไม่ลอยนิดนึงนะไม่ต้องเสียดายครับ เดี๋ยวสักพักก็ออกตามมาอีกนะฮะ มันก็จะมีตัวที่เป็นแบบว่าตัว 10x หรืออะไรตามเข้ามาอีกเพียบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือตระกูล Xiaomi ถ้าซื้อแล้วสเปคคุ้มค่าแล้วก็โอเคแล้วฮะ ก็เอาไปเลยใช้ไปเรื่อยยาวๆไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวใหม่มันออกมาอีกแล้วเราจะต้องรอไหมถ้าเป็นคิดว่ามันคุ้มแล้วก็คือจัดไปได้เลยนะครับอ่ะพูดถึงตัว Xiaomi Redmi Note 9 Pro ตัวนี้กันนิดหนึ่งนะครับ หลายคนคงดูพรีวิวที่ผมเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Realme X50G ไปเรียบร้อย คือผมกำลังคิดอยู่ไงว่าในเมืองไทยตอนนี้มันจะมีตัวไหนที่สู้ตัว Redmi Note 9 Pro ได้เปล่า สรุปแล้วถ้าเป็นสเปคกับราคาแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือก็ไปเอาตัวที่เป็น Realme X50 5G ซึ่งตัวนั้นเนี่ยใช้ Snapdragon 765 เอามาสู้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่า <laughs> ก็สามารถที่จะสู้ได้ในราคาประมาณนั้น แต่ว่าถ้าในเมืองไทยตัวนั้นมันไม่ได้มาขายในเมืองไทยเนาะ ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ คราวนี้ ตัว Redmi Note 9 Pro เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ถ้าเกิดว่าซื้อออนไลน์ได้ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้สะดวกดี แต่ว่าบางคนที่ไม่สะดวกที่จะซื้อออนไลน์อยากจะไปจับเครื่องจริง อยากจะไปลองเล่นเครื่องอะไรแบบนี้ก็ดูรีวิวผมก็ได้ หรือว่ารอให้ช็อป Xiaomi เนี่ยเขาเอาตัวนี้มาวางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไป Redmi Note 8 Pro ก็ยังวางอยู่เลย Redmi Note 9 Pro ก็มาอีกแล้วเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ โอเค อย่างแรกที่ผมต้องชื่นชมเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำมาดีมากนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ผมได้มาตัวนี้เป็นสีขาวนะ จริงๆ สีเขียวสีอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนด์ตอนนี้ แต่ว่าผมชอบสีขาวมันดูแบบสะอาดสะอ้านดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นกระจก Gorilla Glass 5 ทั้งคู่เลยนะครับ จะเห็นว่ามีความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักของตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ย 5,020 มิลลิแอมก็ตาม แต่ว่าน้ำหนักมันไม่หนักเลยนะครับ ถือว่าดีไซน์มาสวยงามมาก แต่ว่านิดนึงนิดนึงผมตินิดเดียวก็คือว่าไอตัวกล้องหลังเนี่ยคือกล้องหลังเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็มีกล้องข้างในอยู่ 4 ตัวแบบนี้นะแต่พอลองลงมาปุ๊บมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น เล่นระดับกัน <laughs> คือมันเล่นระดับเยอะไปนิดนึงนะคือว่าเราจะใส่แบบเคสเข้าไปเนี่ยมันก็ยังมีร่องมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ผมว่ามันดีไซน์มาอันนี้ไม่โดนจริง เพราะว่าคือการที่มันมีร่องมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคม แล้วมันก็มีแบบเรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ยมันเข้าไปอยู่อย่างนี้ได้นะครับอันนี้ผมว่าดีไซน์มายังไม่โดน แต่บางคนอาจจะว่าโดนอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมนะผมว่าดีไซน์กล้องด้านหลังเนี่ยยังไม่โดนนะครับแต่เรื่องของการใช้งานทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห Snapdragon 720G RAM 6นะฮะ ROM 128 นะครับใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะตัวนี้เป็นAndroid เวอร์ชัน10 เรียบร้อยนะครับไม่รู้จะให้อัพหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะให้อัพได้นะครับใช้งานได้อย่างไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับ Antutu Benchmark ก็คะแนนไปประมาณ 270,000 คราวนี้ ผมพยายามหานะครับในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบ่งหน้าจอในเรื่องของการโคลนแอปอะไรเงี้ยโคลนแอปเนี่ยผมไม่เจอนะ ถ้าใครเจอบอกผมด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าเขาจะมีเหมือนเป็นพื้นที่ทับซ้อนคุณผู้ชมครับ พื้นที่ทับซ้อนหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ ทำตัวมือถือตัวนี้ให้เป็นเหมือนกับ 2 มือถือ คือถ้าเกิดว่าเราเข้าสแกนลายนิ้วมือไม่เป็นสแกนเป็น pattern ในการเข้าไปรูปแบบหนึ่งมันจะเข้าไปอีกมือถือหนึ่งเข้าอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเข้าไปอีกมือถือหนึ่งแบบนี้เราก็สามารถที่จะลง LINE ลง Facebook อะไรเงี้ยแยกออกจากกันได้นะครับ โดยการที่เราใช้ตัว pattern ในการแบ่งแยกพื้นที่ทับซ้อนนั่นเองสำหรับคนที่อาจจะมีหลาย ๆ ชีวิตหลายรูปแบบตอนเย็นเป็นแบบอีกแบบหนึ่งตอนกลางวันเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะฮะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวในเรื่องของกล้องนะฮะที่ผมไปถ่ายรูปมา แล้วก็ในเรื่องของเกมสักนิดหนึ่งแล้วก็กลับมาที่บทสรุปครับ นี่เป็นวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ถ่ายเป็น Full HD ที่ 60 frame rate per second นะ จริงๆ กล้องหลังตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือ 4K นะครับ ที่ 30 frame rate per second เลยนะครับ เนี่ยคุณภาพ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับโฟกัสนิดนึงนะฮะ ไปดูที่คนที่กำลังข้ามถนนนะฮะ ในส่วนของกล้องภาพนิ่งนะครับกล้องหลังของเขาเนี่ยนะครับมี 4 ตัวกล้องหลักเนี่ย64 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพในโหมด 64 ล้านได้ความละเอียดสูงได้นะครับกล้องในมุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีกล้องที่สำหรับถ่าย macro เนี่ย 5 ล้านพิกเซล ส่วน 2 ล้านพิกเซลเนี่ยเป็นตัวที่เป็น depth sensor หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอครับนี่คือภาพถ่ายที่ผมไปถ่ายมาที่แถวสยามนะครับภาพในมุมกว้างสวยมากคุณผู้ชมครับไอ้ตัว 8 ล้านพิกเซลของเขานะครับแล้วก็ถ้าเราค่อยๆซูมภาพเข้าไปนะครับความละเอียดของภาพก็ยังคงอยู่นะนี่ภาพมุมกว้างนะครับนี่เข้าไปที่ 1x นะครับและซูมเข้าไปที่ใกล้กว่านี้อีกนะฮะนี่ฮะความคมของภาพยังอยู่นะครับทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับเรื่องของการถ่ายภาพนะครับอันนี้แสงค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะผมมาถ่ายในร้านอาหารที่ผมรับประทานนั่นเองนะครับนี่ช่วงนี้ก็ทานอาหารได้สบายใจลองหน้าชัดหลังเบลอดูบ้างนะครับ นี่นะครับ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่คือวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายได้เป็น Full HD ที่ 30 frame rate per second นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้
สำหรับกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมาได้เป็นธรรมชาตินะครับ สีสันโอเคเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ใส่แบบโหมดปกตินะฮะ ถ้าใส่โหมดที่เป็น Beauty ไปก็มีความเนียนเป็นธรรมชาติ หรือว่าใส่โหมดที่เป็นบุคคลไปนะครับ ก็สวยงามดีใช้ได้ฮะ ในส่วนของการถ่ายภาพที่มีแสงน้อยก็ทำได้ดีนะครับ มีโหมด Night Mode ให้นั่นเองนะฮะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ มาในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ Snapdragon 720G RAM 6 ROM อยู่ที่ 128 นะครับ เรียกว่าสุดเลยนะครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกมตัวนี้แนะนำเลยทีเดียวฮะสำหรับราคาไม่เกินหมื่นนะครับ คงจะหาคู่ต่อกรมาสู้กับตัวนี้ได้ยากนะ คือไหลลื่นมากปกติผมเล่นกับตัว Snapdragon 855 นะ ผมว่ามันให้ความลื่นที่ใกล้เคียงกับ 855 เลย แต่โอเคในเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังปรับได้ไม่ถึง 855 นะ แต่ว่าคุณเล่นได้แบบลื่นๆนะฮะในเรื่องของความร้อนก็ควบคุมความร้อนได้ดีนะฮะนี่ครับผมเก็บปืนต่างๆเนี่ยได้เร็วนะคือผมบอกเลยว่าตัว PUBG เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเครื่องเราเนี่ยนะครับมันลื่นไหลเนี่ยนะครับการเก็บปืนอัตโนมัติเนี่ยนะมันจะเร็วมากและทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะในเกมได้อย่างแน่นอนนะบางทีแบบเขาลงมาปุ๊บเนี่ยเขาหยิบปืนได้เนี่ยเขาเล็งขึ้นไปบนฟ้ายิงเลยนะฮะใครลงมานี่โดนร่วงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้ามีงบประมาณ 9,000 นะฮะผมว่าจัดได้เลยถ้าจะเอาไปเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่ก็อึดฮะ 5,020 มิลลิแอมนะแล้วก็มีตัวชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะมาในส่วนของ ROV กันบ้างครับ ROV ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเล่นนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปหลายๆคลิปนะตัวนี้ก็หลักๆเลย frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 60 นะครับแต่ว่าเวลาเข้าตีนะครับก็จะมีตกมาที่ 59 บ้างนะครับเห็นได้ชัดว่าจะมีตกมาบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะครับเล่นได้ไหลลื่นดีนะครับแล้วก็โอ้โหมันเลยฮะในเรื่องของหน้าจอตัว dot display ของเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามากวนตาอะไรในการเล่นเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้อย่างไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับก็ชื่นชมจริงๆชมมาตั้งแต่ตัว Redmi Note 8 แล้วนะฮะก็ทำได้ดีครับพอมาเป็นตัว 9 ตัวนี้ก็โอ้โห
ยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่นะฮะ Xiaomi นี่ทำตลาดมือถือตรงนี้มาได้อย่างคุ้มค่าจริงๆนะฮะคอเกมห้ามพลาดเลยนะครับ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Redmi Note 9 Pro ตัวนี้ว่าน่าซื้อไหมนะฮะน่าซื้อไม่น่าซื้อไม่รู้ <laughs> แต่ว่าผมโดนมาเรียบร้อยนะครับเอาว่าเครื่องนี้เนี่ยผมจะปล่อยต่อในเพจของผมแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาดีๆ อยากได้ราคาเท่าไหร่เข้าไปเพจของ Bump Up FC ไปบอกไว้เลยเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะโอเค มาถึงตัวเครื่องตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่านี่คือมือถือที่ครบครันสเปคดี ราคาดี ใช้งานได้ดีนะครับ ยกเว้นดีไซน์กล้องหลังผมไม่ชอบเลย แล้วก็เรื่องของการซอยถี่ของรุ่น จนกลายเป็นว่าสูญเสียเอกลักษณ์ของตัวเองไปนะครับคือผมก็ไม่รู้แล้วรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนแม่งซอยซะเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับตัว Xiaomi นะฮะที่เหลือเนี่ยใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะฮะโซเชียลมีเดียต่างๆ ดูหนังฟังเพลงเสียงดีหน้าจอใหญ่ เล่นเกมก็ดีถ่ายรูปก็โอเคนะครับมีรูปตัวอย่างเท่าที่ดูไปแล้ว ถือว่าสวยงามมากกล้องหน้าเนี่ยพัฒนาไปเยอะและสวยงามมากๆจริงครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบรีวิวแบบนี้คือซื้อมารีวิวนะไม่ต้องรอ Xiaomi ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT ไปแล้ว บ๊ายบาย